สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จ้า จอยก็มีแนวทางฮานอยเป็นสูตรแยก3นอยจ้า วันที่ 27 เดือน 2 2565 มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมตามเคยจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยแยก3นอยวันที่ 26 จ้า นอยพิเศษกับนอย VIP จอยให้ PP FC ร่วมกันเนาะจ้า เด่น 76 รูดจ้า VIP 76 รูดจ้า ผลสรุปจ้านอยพิเศษบนออก 092 2 ตัวล่าง 50 รูดไปเนาะจ้านอยพิเศษจ้า ปกติจ้าจอยให้เด่น 43 รูดจ้า ผลสรุปบนออก 631 31 รูดไปเนาะจ้า PPFC จ้าจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้า เด่น3รูด3มาจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเขาเข่าตรงๆเนาะจ้า31จ้าบนน้อยปกติจ้า2ตัวล่าง03 03เข้าตัวกับ30จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้า VIP จ้าบน989 2ตัวล่าง32รูดไปเนาะจ้า VIP ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ที่ตามแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่ 26เนาะจ้าจอยเข้า30จ้านอยปกติ เด่น3รูด3มาจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเนาะจ้านอยปกติสิได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้าคำเตือนจ้าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่27นอยพิเศษวันนี้จอยให้เด่น 0 9 รูดจ้า 01 02 08 09 91 93 95 98จ้า ปกติเด่น 9 8 วิ่งรูดจ้า ปกติกับพิเศษเก้าชนเนาะจ้า 9 มี 90 92 96 98 80 83 85 87 VIP เด่น 5 4 รูดจ้า 5 มี 50 51 58 59 40 42 43 49 ตัวเน้นจ้า 43 51 83 90 95 02 อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ FC จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากบางวันก็อาจจะเข้าน้อยนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจากขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วซอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้จอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า